วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันในหมวดภาษานะคะ วันนี้ครูเก๋มีบัตรภาพค่ะเด็กๆ มีบัตรภาพหลายใบเลยนะคะ เราจะมาเรียนไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ มาดูกันเลยค่ะ นะคะครูเก๋มีบัตรภาพนะคะ เกี่ยวกับอาหารอ่าเด็กๆมาดูกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพคะลูก อ่า นี่ค่ะ มีปลาทู มีอะไรคะ น้ำพริกนะคะ เมนูนี้เขาเรียกว่าน้ำพริกนะคะ กับผักทอดแล้วก็ปลาทอดค่ะเด็กๆ เป็นอาหารที่คนไทยชื่นชอบมากเลยค่ะ มีรสที่เผ็ดนะคะเด็กๆ น้ำพริกปลาทูค่ะ อ่า อันนี้เด็กๆต้องเคยเห็นแน่ๆเลย เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยลูกนะคะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างเราทานคู่กับอะไรคะลูก น้ำจิ้มไก่นะคะ ก็มีรสชาติที่เผ็ดเหมือนกันค่ะน้ำจิ้ม แต่ถ้าเด็กๆไม่ทานน้ำจิ้มเด็กๆก็ทานแต่ไก่อย่างเดียวนะคะ อ่า ภาพต่อไปค่ะ เมนูนี้เลยค่ะเด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ผัดไทย เห็นไหมคะ มีเส้นด้วยนะคะเด็กๆ แล้วก็มีผักนะคะ อะไรคะ มะนาวนะคะ ผัดไทยนะคะ เป็นอาหารไทยที่คนไทยและคนต่างชาติชื่นชอบมากเลยค่ะเด็กๆ นะคะ อ่า อันนี้อะไรคะลูก ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือข้าวผัดสับปะรดค่ะเด็กๆ นะคะ ข้าวผัดสับปะรดข้างบนมีอะไรเอ่ย มีกุ้งเห็นไหมคะ โอ้ นะคะ แล้วก็มีผักเยอะแยะเลยนะคะลูก ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดทะเลนะคะเด็กๆ อ่า เมนูนี้ค่ะเด็กๆ เป็นเมนูที่ชื่นชอบมากเลย มันคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ส้มตำ ส้มตำมีรสชาติที่เผ็ดนะคะ ซึ่งทุกคนชอบทานนะคะเด็กๆ ส้มตำมีอะไรอยู่คะ มีมะละกอนะคะที่สับหรือซอยเป็นชิ้นๆนะคะ อ่า แล้วอันนี้ล่ะคะเด็กๆ ว้าว กับหัวนะคะ อ่า อันนี้คือ ปลาทูนึ่ง อ่า อันนี้คือปลาที่นึ่งแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถนำไปทอดแล้วมาทานคู่กับน้ำพริกได้นะคะ หรือไม่ก็ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อ่า เรามาทบทวนภาพกันนะคะเด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ อ่า น้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิ อันนี้นะคะ ไก่ย่าง อันนี้นะคะ ส้มตำ ผัดไทย ข้าวผัด แล้วอะไรคะลูก ปลาทูนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็สะสมคำศัพท์ได้หลายคำเลยนะคะลูก คำศัพท์เกี่ยวกับชื่ออาหารไทยนะคะ อาหารไทยของเรานะคะ ไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันต่อไปนะคะครูเก๋จะมีภาพใดๆมาให้ดูอีกนะคะเด็กๆ แล้วพบกันค่ะ